สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ Variety Today by สายสวรรค์ขยันยิ่งพามาที่โรงกลั่นของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มปตท ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่นี่คือโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีมาตรฐานชั้นนำในระดับภูมิภาคเลยนะคะ การกลั่นน้ำมันที่นี่มีกำลังการผลิตในแต่ละวัน 275,000 บาร์เรลต่อวันค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกลั่นน้ำมันดิบออกมาเป็นน้ำมันสำเร็จรูปและผลิตภัณฑ์ต่างๆ อีกมากมาย วันนี้มาเรียนรู้กระบวนการผลิตน้ำมันที่โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์กันค่ะ และตอนนี้ดิฉันเข้ามาอยู่ภายในห้องควบคุมปฏิบัติการกลั่นอยู่กับวิศวกรการผลิตของโรงกลั่นไทยออยล์นะคะ คุณบรรจงเลิศโรจน์ชูสิทธิ์สวัสดีค่ะบรรจงค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยให้ความรู้หน่อยนะคะ กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่นำน้ำมันดิบเข้ามาสู่โรงกลั่นเนี่ยเป็นยังไงคะเส้นทาง
ได้ครับ ก็โดยปกติน้ำมันดิบจากโรงกลั่นนะครับ ก่อนที่จะนำเข้ามาสู่กระบวนการผลิตก็จะมีการขนส่งจากแหล่งผลิตนะครับ
ค่ะ
อย่างตัวอย่างเช่นก็คือจากตะวันออกกลางก็จะขนส่งใส่เรือใช่ไหมครับแล้วก็เดินทางจนมาถึงฝั่งโรงกลั่น ก่อนที่จะนำเข้าสู่โรงกลั่นเนี่ยก็จะต้องมีการ discharge ตัวน้ำมันดิบเนี่ยจากเรือ โดยผ่านทุ่นตัวที่เรียกว่า SBM นะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยจากเรือก็จะถูกขนถ่ายโดยท่อใต้ทะเลจนมาถึงตัวถังเก็บน้ำมันดิบที่อยู่บนโรงกลั่น
ค่ะ
แต่เราไม่สามารถที่จะนำน้ำมันดิบตัวนี้ไปใช้งานได้โดยทันที เพราะว่าในระหว่างขบวนการขนส่งเนี่ยก็จะมีน้ำทะเลเนี่ยปะปนเข้ามากับตัวน้ำมันดิบด้วย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการทิ้งระยะเวลาเพื่อให้น้ำมันดิบกับน้ำทะเลเนี่ยมีการแยกตัวกัน ซึ่งโดยเฉลี่ยทั่วๆไปก็จะประมาณ 24 ชั่วโมง และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ ดูดน้ำมันดิบจากถังเก็บเนี่ยเข้าสู่ขบวนการผลิต นะครับ โดยที่ขบวนการผลิตแรกที่จะต้อง มีอยู่ในโรงกลั่นเนี่ยก็คือขบวนการผลิตเพื่อที่กำจัดเกลือ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ปะปนอยู่ในน้ำมันดิบ เพราะว่าสิ่งสกปรกพวกนี้ก็จะมีผลต่อกระบวนการผลิต
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการกำจัดสิ่งพวกนี้โดยอุปกรณ์ที่เรียกว่า desalter
ค่ะ
นะครับ ซึ่งหน้าที่หลักๆก็คือมีการ ใส่ตัวน้ำเข้าไปเพื่อจะละลายเกลือที่ปะปนอยู่ในน้ำมันดิบเนี่ยออกมา
ค่ะ
ก็จะเป็นการทำให้น้ำมันดิบเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้น
ค่ะ
ครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการให้ความร้อนกับตัวน้ำมันดิบ เพื่อให้เกิดการแยก เพราะว่าโดยทั่วๆไปขบวนการผลิตของน้ำมันดิบเนี่ยจะเป็นการกลั่นโดยอาศัยความร้อน เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ความร้อนกับน้ำมันดิบด้วยเตาให้ความร้อนนะครับ
ค่ะ อืม
จนน้ำมันดิบมีอุณหภูมิสูงประมาณ 300 กว่าองศาซี นะครับเราก็จะส่งต่อเข้าสู่หอกลั่น
ค่ะ
แยกน้ำมันดิบ โดยอาศัยหลักการของจุดเดือดที่แตกต่างกันของน้ำมันแต่ละชนิด ก็จะทำให้เกิดการแยกในแต่ละชั้น
อ๋อ
โดยที่น้ำมันดิบที่มีจุดเดือดต่ำกว่า ก็จะลอยขึ้นสู่ทางด้านบนของหอกลั่น
ค่ะ
ในขณะที่น้ำมันดิบที่มีจุดเดือดสูง ลดหลั่นกันลงมาก็จะถูกแยกออกจากแต่ละส่วนของหอกลั่นน้ำมันดิบ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าน้ำมันดิบมาเป็น ชนิดเดียวกันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยที่เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเราจะเห็นว่าเราจะได้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปต่างๆกัน 5-6 อย่าง
ค่ะ
ครับโดยที่ ส่วนที่เบาที่สุดของตัวผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตได้ก็จะเป็นเรื่องของ LPG ที่เราเอามาใช้เป็นก๊าซหุงต้มในครัวเรือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันเบนซีนที่ใช้เติมรถยนต์กัน
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นน้ำมันก๊าซหรือน้ำมันอากาศยานที่เราใช้สำหรับการเติมเครื่องบิน
อืม เครื่องบิน
ใช่ครับและส่วนถัดมาก็จะเป็นน้ำมันดีเซล
ค่ะ ค่ะ
และส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นน้ำมันเตา
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของน้ำมันเตาเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนที่แต่ละโรงกลั่นสามารถที่จะเอาไปปรับปรุงคุณภาพได้อีก
อา
เพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะได้น้ำมันดีเซลและน้ำมันเบนซีนเพิ่มขึ้นจากส่วนของน้ำมันเตา
ค่ะการมีโรงกลั่นน้ำมันในประเทศมันมีข้อดียังไงคะคุณบรรจง
ครับ ข้อดีหลักๆที่เห็นได้ชัดข้อแรกก็คงเป็นเรื่องของความมั่นคงในพลังงานของประเทศถูกไหมครับว่าเราสามารถมีน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยไว้ใช้ได้ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
โดยที่เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ
ซึ่งใช้ระยะเวลาพอสมควร
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของน้ำมันดิบที่ผลิตเองในประเทศส่วนหนึ่งซึ่งเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนน้ำมันดิบส่วนนั้นให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ คนไทยแทนที่เราจะต้องส่งน้ำมันดิบส่วนนั้นออกไปให้กับต่างประเทศแล้วก็ส่งน้ำมันสำเร็จรูปกลับเข้ามา
ในฐานะคนทำงานในโรงกลั่นไทยออยล์เองอยากจะเน้นย้ำหรือให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ครับ ครับก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่า
อืม
ไม่ว่าทางด้านโรงกลั่นไทยออยล์เนี่ยจะพยายาม ปรับปรุงขบวนการผลิตหรือว่าคัดสรรเทคโนโลยีเพื่อที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการกลั่นอย่างไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายก็อยากให้ผู้บริโภคชาวไทยนะครับ ควรจะใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราเนี่ยมีพลังงานไว้ใช้ต่อในระยะยาวในอนาคต
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณบรรจงมากๆนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการกลั่นน้ำมันดิบออกมาเป็นน้ำมันสำเร็จรูปและผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องที่เราบริโภคกันอยู่นั่นเองค่ะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ Variety Today by Saisawan Khayanying ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กลุ่มปตท.